สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plants vs Zombies Heroes นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ปุ๊กลงไอตัวนี้ไป Daily Bonus ความจริงก่อนหน้านั้นพี่ปุ๊กได้เล่น Ready Set Draw ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้คือฉันน่าจะเผลอลบคลิปไปแล้ว แล้วก็พอลบคลิปไปก็มันก็เลยไม่ทันได้ตัดต่อนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าข้ามมาเลย แล้วนึกว่าลงไปแล้วด้วยนะ นึกว่าลงไปให้น้องๆดูแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยย้อนกลับมาแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ค่ะ Ready Set Draw มาดูนะคะ การ์ดในนี้เนี่ยเท่าที่จำได้คือมันไม่ค่อยเทพสักเท่าไหร่นะ deck เนี่ย <laughs> อ่ะการ์ดที่มีนะคะ ก็จะมีการ์ดประมาณนี้นะคะ และการ์ดที่พี่ปุ๊กไม่มีก็ ไม่มีนะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่า Ready Set Draw เนี่ยจะเป็นยังไง ไซตอนเวล21ค่ะ โอเค turn แรกเราจะจั่วการ์ดนะคะ ในช่วง trick turn ทางนู้นเล่นสายถั่วค่ะทุกคน ต้องระวังให้ดี โอเคค่ะ ให้เขาลงถั่วใน บนพื้นนะ แล้วเราก็ลงไก่ ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่ควรลงไก่ ลงตัวนี้เป็นตัวล่อไปก่อน ทำอะไรไม่ได้ ลงไปก่อนค่ะ ลงไปก่อน โอ้โห ทางนู้นจัดการเนี่ยนะ มันสร้าง attack เลนข้างๆ2เลน ปึ๊บ เราก็ตายเลย ความจริงเราใส่ไก่ได้เลยนะเนี่ย อยากฆ่าตัวนี้ก่อนเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อน เอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวใส่ไก่ แล้วก็ อึ๊บ ตัวสมองนี่ขึ้นมือเยอะเหมือนกันนะ ใส่ซอมบี้เต็มเลยทุกคน <laughs> เต็มไม้เต็มมือ สุดท้ายลงไก่ฆ่าเลยค่ะ ตูม อ่ะ ดูว่าทางดูจะจัดการเรายังไง อุ้ย แค่ turn 3เองนะเนี่ย ซอมบี้เต็มเลย ทางนู้นจะจัดการเราได้ทั้งหมดหรือเปล่า มาดูกันค่ะ ทางนู้นลงหมาแช่แข็งด้วย ไม่เป็นไรค่ะ ฮึบ 2ใส่ทั้งหมดทุกตัวติดสถานะเดลี่ค่ะ โอเค ตอนนี้ยังไม่เล่นนะคะ พี่ปุ๊กอยากรู้ว่าเขาอ่ะจะวางพืชตรงนี้มาหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นปูพื้นแทนละกัน ถ้าทางนู้นวางพืชไว้ตรงนี้นะคะ ไก่เราจะย้ายเลนแล้วเราก็จะฆ่าหมา หมาข้าวโพดทันทีเลยค่ะ corn dog ทางนู้นปูพื้นค่ะ plant คงกระพันใน turn นี้นะคะ เฉพาะ plant นะ ไม่เกี่ยวกับตัวฮีโร่ เดี๋ยวเราปูพื้นกลับนะคะ 2ติด meter block ค่ะ ดูทางนู้นจะเล่น skill อะไร สร้างวอลนัท เดี๋ยวรอไก่ฉันก่อนนะ เดี๋ยวรอไก่ก่อน ฮึบ ฮึบ ทางนู้นมันไม่จัดการไก่ฉันเลยอะ อ่ะรอไป งั้นก็โดน damage ไก่ไป โอเค ฮึบ แลกกันไปค่ะ ฮึบ ฮึบ ยังไงยังไง ยังไงยังไง แปลงร่างไก่เราแล้วอะ <laughs> เฮ้ย แปลงก้างไอ้แปลงร่างเป็นอิม โอเค เอ้ย เล่นตัวนี้ดีกว่าไหมเออ เด้งแพนเด้งแพนออก นี่ เด้งออก หรือความจริงเราวางผิด เราน่าจะวางอันนี้ไว้ใน high lane ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเด้งอะไรออก เดี๋ยวมาดูกัน มัน turn 6แล้วไง มันอาจจะลงตัวเป้งๆมา เอ้า มันเด้งเราซะก่อน โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แช่แข็งด้วย ทางนู้นเขาไม่อยากรับ damage แล้ว ไม่เป็นไรนะคะ ฮึบ ปึ๊บ ติด meter block ค่ะ อุ้ย ได้ของดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราอยากได้ อันนี้ เอาอันนี้ไว้ข้างบนก่อน โอเค ใส่ไก่ อันนี้เดี๋ยวอาจจะย้ายมาเลนนี้ อันนี้ เพิ่มสมองให้กับเรา โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้นะคะ Barrel of Barrel กับไก่ แล้วเราก็จะใช้ skill Carry Away นะคะ จัดการตัวนี้ นี่ไง โอ้โห เรายังไม่ทันไอ้นี่เลยอะทุกคน หรือเราจัดการทีหลังดีไหม มาจัดการเลนนี้ก่อนดีไหม damage มันเยอะไง อ่ะ มาจัดการเลนนี้ก่อน ตุ๊บ ตุ๊บ ตายค่ะ 5ทางนู้นนะคะ ทางนู้นเลือดเหลือ1โอเค เดี๋ยวพี่ปุ๊กใส่ตัวนี้ดีกว่า เด้งแพนค่ะ เด้งสักตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแหละ สู้ๆทุกคน อ้าว ฉันเด้งออกอ่ะ ฉันเด้งออก ทางนู้นลงไม่ทันนะ โอเคค่ะ ชนะแล้วค่ะ มา ต่อกับเกมที่2นะคะ เจอกับโรสค่ะ เลเวล5โอเค เกมแรก ด่านแรก turn แรก เราจะลงเลพิชันอิมนะคะ เอ้ย เปลี่ยน พี่ปุ๊กจะจั่วการ์ดก่อน ขึ้นมือ2อัน เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็น super power จุดไม่เกี่ยว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ยังไงก็ต้องลงอันนี้ ฮึบ turn 2ลง2ตัว นี้ ลงตัวนี้ให้ตัวนี้มันแปลงร่าง ตัวนี้ก็ให้มันตายไป เฮ้ย ดีไหมเนี่ย ไม่ค่อยดี เอาทางนู้นฆ่าเราแล้ว เดี๋ยวจะเด้งออก เราจะได้จั่วการ์ดขึ้นมืออีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเด้งมันออก เดี๋ยวเด้ง เดี๋ยวเด้งออก เดี๋ยวเด้งออก อ่ะ ไว้ตรงนี้ แล้วเผื่อจะเด้ง เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง จะเด้งไม่เด้ง <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ฮิวแล้วเหรอ เด้ง เด้งไม่เด้งไง อ่ะ เด้งไอ้นี่แทน <laughs> ผิดแผนไปหมด 2 โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใช้ตัว เด้งพืช ในตัวนี้นะคะ มาดูกัน ความจริงอยากเด้งตัวนี้ทิ้ง เพราะว่าถ้าเกิดมันเล่นใหม่ปุ๊บ เราจะได้การ์ดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ อ่ะ เด้งตัวนี้แล้วกัน เด้งตัวนี้ไป โอเค 2 2 2 ติดมิเตอร์บล็อก ไง จะแปลงร่างใคร ฉันรู้เธอมี skill แปลงร่าง ลงให้หมด ฆ่าไก่เนี่ย ลงเต็มเลยค่ะทุกคน <laughs> เต็มทุกแถวเลย ทางนู้นฆ่าไก่ของเราอะค่ะ ไม่เป็นไรเหลือที่ว่างเอาไว้นะคะ เราจะลง Curse Gargoyle ใน turn หน้า ใน deck ของเราเนี่ยมันไม่มีกากันทั่วเลยนะ ตัวนี้จะเป็นกากันทั่วตัวเดียว <laughs> ที่เรามี แล้วมันจะใช้การ์ดกับไอ้ที่การ์ดกับกากอลิกไม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าต้องใช้กับ gravestone เท่านั้นนะ ดี ได้การอะไรขึ้นมา โอเค แช่แข็ง ฮึบ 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 ติด meter block โคตรโชคดีเลย ได้การ์ดที่ทำลาย plant ที่มี damage 5ขึ้นไปด้วยนะคะ โอเค พี่ปุ๊กใส่ตัวนี้ โถย แม่ง เด้งเก็บตนเราเฉยเลยอ่ะ โอ้โห Plant Evolution ด้วยนะ มันสร้าง3 damage ไอ้4 damage 3เลนเลยค่ะทุกคน ยังไง ฮึบ จะฆ่ามันยังไงดีวะ จะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเอาตัวนี้นะคะ ไปแช่ฟรีตัวนี้ก่อน ยังไงดีวะเนี่ย <laughs> ตายละ เลือดเราก็เหลือ5เหมือนกัน อย่าเด้งเก็บสโตนนะคะเว้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เราแช่แข็งตัวนี้เลยก็ได้นะ แล้วเราก็จะได้ damage 5ยังไงเราก็ชนะใช่ไหม เพราะโดนแค่3แล้วก็5โจมตีไป ฉันรอดตายมาได้ไงเนี่ย โอเคค่ะ ไปเกมสุดท้ายนะคะ ของ Deck Ready Set Draw ค่ะ เจอกับ Beta Carotina ค่ะ การ์ดกลางเกมค่ะ turn แรก รอดู trig การ์ดเรา ได้การ์ดทำให้ซอมบี้ติดสถานะ deadly ค่ะ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ แต่เหมาะกับการใช้กับไก่มากเลยนะทุกคน รอบแรกทางนู้นสุ่มการ์ดขึ้นมือค่ะ อ่ะ ยังไม่เล่นอะไร turn ที่2ยังไม่เล่นอะไรค่ะ เดี๋ยว turn ที่3เราจะปูพื้นนะคะ โอ้โห ไอตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ที่มันได้มาเนี่ย turn ที่3ปูพื้น ดูก่อนจะปูพื้นหรือจะเด้งอ่ะ ดูก่อน โอ้โห damage มันเยอะอ่ะ โอเคค่ะ ทางนู้นปูพื้นมาเราเลยต้องปูพื้นกลับนะคะ เด้งค่ะ เด้งในน้ำออกค่ะ ความจริงเด้งตัวนี้ เด้งในน้ำออกก่อน เพราะว่า damage มันเยอะ โอเค ยังไม่ได้อะไร ต่อไป เดี๋ยวเรา ลงเด้ง ลงไป ลงไปก่อน ลงไป ลงไป ลงเด้ง อ้าว ทางนู้นก็เด้งแทน <chuckles> อะไรของมันเนี่ย อ่ะ งั้นเราก็เด้งไอ้ตัวกลางไปนะคะ เพราะว่ามันดันไปเพิ่มเลือดไง อ่ะ เด้งไป โอเค สองตัวนี้ก็แลกกันไปค่ะ อ่ะ ไป เฮ้ย อยากใส่ตัวเนี้ยเพื่อที่จะเด้งพืชอีกอะ ใส่ตัวเนี้ย เพื่อที่จะเด้งพืชออกไปอีกนะคะ ทางนู้นเปลี่ยนปูพื้นเราไปแล้วอะ เป็นฮิวเลือดค่ะ ไอตัวเนี้ยที่เราเด้งกลับไปนะคะ มันกลับมา damage เท่ากับปกติของมัน มันลงอะไรไม่เยอะ เพราะว่ามันรู้ว่าเดี๋ยวเราต้องเด้งออก อ่ะ ยังไม่เล่นอะไรนะ ติด meter block ค่ะ อ้าว ทางนู้นลง แต่ว่าก็แลกกันนะคะ โอเค พี่ปุ๊กคิดว่า อยากเล่นอันเนี้ย เด้ง Plant on the ground ดีไหมอะ หรือว่าจั่วการ์ดก่อน จั่วการ์ดก่อน โอ้โห เอามาทำไม อ่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ เรามีการ์ดตัวนี้ค่ะ เด้งแผ่น เด้งเยอะเหลือเกินด่านนี้ <chuckles> อ้าว ทางนู้นเด้งเหรอ ทางนู้นเด้ง ทางเราก็เด้ง ไม่เป็นไร <chuckles> เอากลับมาใส่อีกแล้ว เอาเด้งไปค่ะ เด้งกลับไป โอเค ฮึบ ฮึบ โอเค พี่ปุ๊กว่าเดี๋ยวเรา จะต้องปูพื้นกลับด้วยนะ ต้องให้มันเหลือเงินพอดี เดี๋ยว 3 เดี๋ยว เอานี้ใส่ แล้วก็ปูพื้น แล้วก็ใส่เดดลี่ ประมาณนี้เลย เฮ้ย การ์ดนี้มันลดราคานี่ มันเป็นของกากาทั่วเหรอ กากาทั่วชิการ์ด อ้อย เด้งแผนออกกราวเลนได้ ทางนู้นลงไอ ตัวไหนวะ ลงรูทเหรอ โอ้โห อะ เด้งออกไปนะ พี่บุ๊กเด้งออกไปนะ ตูม ตูม กลับไป 5 ติด meter block ค่ะ 3 2 3 เราอาจจะชนะได้ถ้าเกิดมันไม่จัดการฆ่า 3 ตัวนี้นะ ตัวใดตัวหนึ่งนะ เอาละ เราชนะแล้วค่ะ ที่การนี้เราชนะแล้วทุกคน 3 2 3 เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือการ์ด Ready Set Draw นะคะ ของ Super Brainz ค่ะ ที่พี่ปุ๊กพลาดไปข้ามไปนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ และ EP หน้าเรามาเจอกับ Green Shadow ค่ะทุกคน Green Shadow นะ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใหม่part หน้าค่ะ บ๊ายบาย